Quick Review นี้ขอนำเสนอเลนส์ Sony สิบแปด ร้อยห้า เอฟ สี่ G OSS นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันก่อนนะคะ เปิดกล่องมาก็จะเจอคู่มือของตัวเลนส์นะคะ ค่ะ แล้วก็เจอตัว hood ค่ะ ตัวนี้จะใช้ hood รุ่น เอ แอล ซี เอส เอช หนึ่งสองแปด นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวเลนส์ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเจ้าตัวนี้กันนะคะ ระยะโฟกัสนะคะอยู่ที่ สิบแปด ถึง หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร นะคะ รูรับแสงกว้างสุดอยู่ที่ เอฟ สี่ นะคะ รูรับแสงแคบสุดอยู่ที่ เอฟ ยี่สิบสอง นะคะ องค์ประกอบชิ้นเลนส์ตัวนี้ สิบหก ชิ้นนะคะ เลนส์มี สิบ กลุ่ม ระยะโฟกัสต่ำสุด อัตราการขยายสูงสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง จำนวนของม่านรูรับแสงอยู่ที่ เจ็ด ใบนะคะ ตัวนี้ให้ภาพมุมมองของภาพอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ องศานะคะ มีระบบช่วยออโต้โฟกัสนะคะ แล้วก็มีระบบกันสั่นของตัวเลนส์นะคะ ตัวขนาดฟิลเตอร์ของเจ้าตัวนี้นะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนักของเจ้าตัวนี้นะคะ อยู่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด กรัมนะคะ เลนส์นะคะ สามารถถ่ายได้ทั้งใกล้และไกลนะคะ ทำให้สะดวกต่อการใช้งานควบคุมความเร็วในการซูมด้วยสวิตช์ด้านข้างของตัวเลนส์นะคะ ตัวนี้นะคะรูรับแสงสูงสุดนะคะ เป็น เอฟ สี่ ตลอดช่วงนะคะ ตัวนี้การออกแบบรูรับแสงเป็น circular แบบเจ็ดใบ ทำให้ได้ bokeh ที่นุ่มนวลแบบเป็นธรรมชาตินะคะ ใครที่สนใจเจ้าเลนส์ตัวนี้นะคะ หรือว่าสอบถามข้อมูลอื่นๆนะคะ กดที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยค่ะ